พอล้างมือถึงข้อศอกแล้วล้างอะไรต่อครับ เช็ดศีรษะ นะลองน้ำคู่เลยนะ เช็ดศีรษะเนี่ยคือครับ ครั้งเดียว วางไว้ที่ตีนผม เขาเรียกตีนผมป่ะไม่รู้นะประมาณนี้แล้วก็ไล่สไลด์ไปข้างหลังนะแล้วก็กลับมา มือนิ้วชี้อยู่ที่ใบหูนิ้วโป้งถูแผ่นหลังใบหู ครั้งเดียว นั่นแหละถูกแล้วลองน้ำสะบัด ปั๊บเข้ามาปั๊บ อ๋อผมที่ยาวไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราก่อนอัลลอฮ์บอกให้ให้ล้างอะไรครับ ให้เช็ดอะไรครับขอโทษ รูสกุมศีรษะของสู่เจ้า อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้ ให้เช็ดผมนะครับ ถ้าอย่างนั้นคนหัวโล้นไม่ต้องละหมาด เพราะคนหัวโล้นละหมาดไม่ซ้องไง พระนบีบอกว่า อัลลอฮ์บอกในกุรอานบอกให้เช็ดศีรษะแต่คนหัวโล้น เช็ดได้สิแต่ถ้าหลักการบอกว่าให้เช็ดผมนี่คนหัวโล้นไม่ต้องละหมาดเลย อัลลอฮ์ให้เช็ดศีรษะใช่ทีนี้ผมยาวเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวผมยาวจะเกี่ยวตอนไหนเกี่ยวตอนอาบน้ำยกฮะดัส ยกฮะดัสนี่ผมต้องเปียกหมด อ่ะผู้หญิงผมยาวสมมติผู้หญิงผมยาวนี่นะก็เราวางปุ๊บสไลด์ไปที่ตีนผมเนี่ยแหละที่ท้ายทอยเนี่ยแล้วก็กลับมาโดยไม่เกี่ยวว่าผมจะยาวขนาดไหน โอ้โหจะต้องเช็ดไปยาวขนาดไหนหงายหลังกู ใช่ป่ะ ดูอิสลามเนี่ยง่าย อันนี้เรื่องของการเช็ดศีรษะ กรณีมุสลิมะเนี่ยคุมฮิญาบ ต้องไปอาบน้ำละหมาดโดยที่เพศตรงข้ามต้องเห็นเรา มันก็เลยไม่สามารถถอดได้ทำยังไงครับ ลองน้ำมาสะบัด ลองน้ำสักครู่นะสะบัดมือขวาเนี่ยแย่ แย่เข้าไปที่ฮิญาบ แย่ไปก่อนแย่แค่ไหนได้แค่นั้นนะ เอาออกมาแล้วก็เช็ดศีรษะ เช็ดบนฮิญาบเลย เสร็จแล้วไม่ต้องถึงท้ายทอยนะเสร็จแล้วกลับมาเอามือของเราเนี่ยเข้าไปในฮิญาบแล้วก็เช็ดใบหู ทีนี้ฮิญาบมันอาจจะเบี้ยวนู่นเดี๋ยวก็มาแต่งที่หลังไง เข้าใจอย่างตอนอาบน้ำก็ยังไม่ต้องแต่งให้ถูกผม ให้ถูกผม พอถูกผมเสร็จแล้วเนี่ยนิดเดียวไม่เป็นไรแล้วก็ดึงออกมา ที่จริงแล้วเนี่ยอุลามะเขา เขาขัดแย้งกันว่าขนาดที่ไม่เกี่ยวกับคุมฮิญาบนะว่าเช็ดบางส่วนหรือเช็ดทั้งหมด บางส่วนมีแต่อันนี้เฉพาะมุสลิมะที่ ที่ไม่ต้องการจะถอดฮิญาบสามารถจะอาบน้ำละหมาดเช็ดแบบนี้ได้นะให้โดนเส้นผมนะแล้วก็ นบีบอกว่าตัวไหนนี้ นะครับมินาเราะสีนบีบอกว่าใบหูทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของศีรษะ ฉะนั้นการไม่เช็ดใบหู ถึงแม้ว่าเช็ดศีรษะแต่ไม่เช็ดใบหู ไม่ได้ ไม่ใช่สุนนะนะครับเป็นเงื่อนไขของการอาบน้ำละหมาดเพราะใบหูเป็นส่วนหนึ่งของศีรษะฉะนั้นเช็ดศีรษะไม่เช็ดใบหูจึงไม่ใช้ไม่ได้ไง ผมเคยสอนแบบนี้พี่น้องก็ยกมือถามอาจารย์บางคนไม่มีหูเหรออ๋อเหรอ โอ้โห นี่นี่ถ้าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ต้องพูดทุกเรื่องนะอัลกุรอานนี่เราต้องแบกกันเลยนะ อ่า คืออะไรที่มัน อะไรนะดอรูเราะห์มีความจำเป็นนี่ไม่ต้อง นะ